ผู้ใหญ่ไม่มีนะครับผม
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ครับผม
ของพี่ชิดยกเสียสละเลย
ก็ เอาให้จ่ายตามชื่อช่องนะครับผมไม่มีช่องแม่ผู้ใหญ่นะครับ
อืม อ้าว
เออ
อ้าวอ้าว
มีแต่พ่อนิ่ม
ครับผมมีแต่พ่อนิ่มนะครับ
อ๋อมีแต่พ่อนิ่มหมอตามชื่อช่อง นี่
ไม่เป็นไรค่ะของ
ได้อีกแล้วนะครับถ้า
ถ้าถึงบ้านแล้วของพ่อนิ่มจะไม่มีเลยค่ะ
อันนี้อะไรล่ะคะ
เออใช่แล้วใช่แล้ว
อันนี้อะไรเหรอคะพี่อ๋อรูทีนแซด
ค่าใช่รูทีนครับ
เอาพี่มานาก่อนเอาไปทั้งพุ่นไปทั้ง
มาพี่มานา
แซดนะคะ
พุ่นเจ้าอ่ะ
อันนี้คือ
รับเป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
ไปทั้งพุ่นเป็นหลักฐาน
ซองขาวของรูทีนแซด
ค่ะใช่ใช่
พี่มานานะครับ
ค่ะ
กัน
พี่มานารับแล้วนะครับ
โอ้คือเบาอยู่เนาะ
คือเบาเถอะเนาะสิ
แจกเป็นเงินเหรียญบ่
คือบาง
ต้องใส่เงินเหรียญค่ะ
800นั่นน่ะ
โอ้เอาละ 800 ได้กินได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับได้แล้วครับผม 800หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ไรแม่ครับใส่
อ้าว
แม่คำสาวว่าแม่นไปหาปลาหรอ
เอาละครับเอาละครับ
เอาพี่อนุวัฒน์ครับ
โอ้โหน่าเห็นไหมผมต้องได้ผมบอกแล้ว
พี่อนุวัฒน์นะครับ
เอาให้พ่อนิ่มก่อนหาพ่อนิ่มก่อนยังวะ
ไม่ให้ครับผม
มันจะ8 นาทีแล้วนาย
ก็พ่อนิ่มไม่อยู่
มันจะ8นาทีแล้วเนี่ย
ใบใหญ่จัง
พ่อนิ่มไม่มีพ่อนิ่มไม่อยู่
พ่อนิ่มมาอยู่นะครับแม่ พ่อนิ่มอยู่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมต้องเอาใจตามชื่อดิครับ
ฮะ อันยัง
ฮะ ไม่ถ้าผมมาเอากัน
ครับความรู้
ติดเล็บเหรอครับ
นะครับ
ติดเล็บเลยบ่
ตาถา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 ครับ
ของเราได้รับแล้วนะครับโอ้โหแต่ขา
โอ้โหตาถายังได้
นี
ตาขา
่
ตาถายังได้
ครับผมตาถา
ตอนนี้อันนี้ของตาถาโดยเฉพาะเลยนะครับไม่เกี่ยว
เลย
ใช่เพราะว่า
กับยายจำลอง
ตอนแรกเขาก็มีชื่อแม่จำลองด้วยแต่อันนี้ผมเอาชื่อตาถาคนเดียวครับ
เออ เพราะว่าตาถาได้รับ
อันนี้พ่อนิ่มไม่มานะครับผมใส่กระเป๋านะครับ
เอามา เปิดกระเป๋าไว้รอแล้วนี่
พ่อนิ่มนะครับเอามารับใส่กล่องให้ผมแน่เป็นหลักฐานครับว่ารับแล้วเพราะว่ามันบ่ได้เส้นเด้อันนี้ของพ่อนิ่ม
อ้ายจังแมนเนาะ มาแม่เรารับงามๆขอบคุณค่ะ
โอ้ยไม่ครับโอ้ยบ่ต้องไหวแล้วครับผมบ่ต้องไหวผมครับผม
เขาไม่ได้ว่าแกเขาว่า FC
อ๋อไหว FC นะครับผม
ว่า FC ก็ได้
เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยแวบ
กดส่องฟองมือนะ
หนาไหม
ๆนี่ บอสน่ะเมื่อกี้มันมีเลขทับๆอยู่นั่น
หนาไหมหนาไหม
ฮะ
น่ะ
อ๋อได้หลายแต่1,000
โจ้กกอกเหรอ
ไหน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 ดูดิ
หนาอยู่นะหนาอยู่
ไม่เห็นมันไม่เห็นเลขมันตรงนี้
โจ้จอกจอกโจ้จอกจอกเร็ว
เอาแล้วครับนี่ 1,000
ไม่ ได้ขายเลยก็ยังได้
โจ้กกอก
โจ้กกอก
รางวัลเนาะ
โจ้กกอกรับแล้วนะครับโจ้กกอกรับแล้วนะ
อ๋อโจ้กกอกโจ้กกอก
รับไปแล้วนะคะ
โจ้กกอกก็รับแล้วนะครับ
เหลือใคร
โอ้
เหลือใครเหลือใคร แม่
ไหนโจ้ขอดูหน่อย
ผู้เธอแถนมาแล้ว
พี่ธนวัฒน์พี่ธนวัฒน์ไม่มี
ไม่ของ
ไม่มี
เขาแจกซองแจกซองมารับได้
ลุงวางอยู่ใส่ลุงวาง
ลุงวางอยู่ไสเนาะ
สองพระป่า
ช่องใครครับ
โอ้มองไม่เห็น
ป่า
ป่าใช่ไหมอ้าวผ้าป่าก็รับ
ส่งพระป่าก็รับ
ช่องพ่อแถนกกอก
พ่อแถนพ่อแถนพ่อแถนไม่มีครับ
อ๋อไม่มีกับเขาแต่
บ่ขายยังสั่นแหละครับผม
เนาะ
ไม่ใช่ก็ยังมีขายของยังแพงเนาะราคาน้ำชากาแฟ
เหลือลุงพลป้าแตน เมเดจิมมี่ไทยบ้าน
ของอะไรนี่น่ะ
ลูทิน
นอก นายโพธิบ่าวต่อย
ไม่ได้ขายได้ช่องสองเรื่องอาหารนะ
แม่บ้านบ่าวหอมย่าอาชิ สายบุญ
โอ้เขาได้คูสอง
สาวปานเสือพาไปเบนยายอุ่น
หลายช่องนะคะ
บ่าวนกมาต่อยมาต่อยเอามาต่อย
มาต่อย
มาต่อยลุงหวางนะครับกาแฟกกอกนะครับแนนกกอกป้าคำใสนะครับผมตาชาญ
ไม่ขอเนาะค่ะเนาะ
ไหนน้าต่ายมาเอาไปให้ตาชาญด้วยน้าต่าย
มาเฮ้ยตาชาญได้เลย
โอ้โหเปิด
ก้อนแรกก้อนแรกของตาชาญนะครับมาลุ้นมาลุ้น
ช่องไม่กี่วัน เออเปิดช่องใหม่ได้แล้ว
บ้องแน่
ช่องของตาชาญนะ
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
ตาชาญนะครับตาชาญนะครับน้าต่ายรับแทนใช่ไหมอันนี้น้าต่ายรับแทนนะครับ เดี๋ยวกลับกล่องกัน
ตายรับแทนนะครับ
ฝากน้าต่ายไปให้ตาชาญนะครับผม
จะเปลี่ยนซอง
เปลี่ยนกับเปลี่ยนดิเปลี่ยนกับเปลี่ยนดิของเพิ่นได้หลายกว่าสิเปลี่ยนของตา
กี่ร้อย300เนาะ
จักว่าผู้ใดได้หลายบ่แม่นรักเบิ่ง
คนเห็นหมด
เอากระเพาะเป็นคนเอาเงินใส่เนาะมาเอามาต่อยทั้งพี่มาเอาทั้งพี่เอาทั้งนี้เลยฟังมาต่อยรับไปแล้วนะครับ
มาต่อยก็ได้
ยังเอาค่ะแอทิตย์บ่ให้
มาต่อยอ่ะ
เห็นแล้วครับเป็นพยาน
ต่อยพานำแหม่
เซตนะคะ
หายเร็วครับแต่ไม่
แอดเดือนนี้ไม่ได้
โอ้ย
เหลือผู้ใดเนาะบาทหนึ่งสองสาม
เสือพาไปไงเนี่ยเดินมาอยู่นู่น
เสือเสือ
เสื้อผ้า
ขาบพ่อซะบ่
ไปทำน้ำเหรอ
ไปทำน้ำเลี้ยง
ท่านบูไม่รู้จริงๆหรือว่าผมรักใครวะสันมาเอา
เอา
มาจีบกันอีกแล้วพวกเจ้านี่โอ้ยเผลอบ่ได้นะจีบตะกัน
จีบตะซอง
พากันไปดูคลิปหรือยังครับผม ที่สภ.กกตูมข่าวออกไป <laughs> ข่าวออกไป
ได้เห็นแม่เดินแบบบ่
เนาะบ่เห็นบ่เบิ่งครับ
เอ้ยนู่นแต่ละผู้กำกับช่อง
เสื้อผ้าไปบอกกำกับสอง
บ่เสือ
มาดามงอนแล้วมาดามเป็นไรมาดาม
งอนแล้วโน่นมาดามไม่ได้ซอง
มาดามงอนแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเคลียร์กันเอาเองนะครับผม
นี่อย่าง
เป็นไปได้เหรอว่ามาดามไม่ได้ส่ง
ตาถาได้ดิ
โอ้ ลุงถาได้ซอง
รถใครมาเนาะ
ยาชีดูแล้วดูแล้วครับดูแล้วครับ ดูแล้วจ้าวสัตว์มาดามงอนแล้วว่าดูแล้วจ้า
ไปตามรูป
หวยออกที่ลุงพลใช่ครับหวยออกที่ลุงพลครับครับ น่าจะออกที่ชิดบ้างนะครับผมแซบทั้งลูกพี่ลูกน้องมาสั่นว่าแบ่งช่องมาให้มาดามลาเต้เว้ยมาสั่นว่าแบ่งซอง เอามาเอาเนี่ยเอาไปเบิร์ดเนี่ยเอา
มาดามนะ
เงินเข้าเจ้าฮะ
แม่ไปพูด
มาดามลาเต้อะโอ้ยผู้ให้คือยังนี่นะผู้ใดบอกว่าเพิ่นงาม
แม่ใหญ่นี่ว่าเพิ่นงาม
บ่งามบ่งามเพิ่นบ่งามครับเพิ่นบ่งามใส่ปิดหน้าปิดตาว่ายังได้ว่าเจ้าของผู้ให้ได้อหั่นน่ะเอาลูกจิมมามาเอาตีลูกจิมมามาเอาเขาเล็บได้มาต้องมารับด้วยตัวเอง
เออเขาให้ตัวเองมารับค่ะ
เพราะว่าผมต้องเอาหลักฐานไปส่งเขาครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ทนายสมเกียรติก็มีนะครับ